อ่านภาษารัสเซียไม่ยากตอนที่ 1 ตัวอักษรแบ ออกเสียงเบ เมื่อตัวอักษรแบผสมกับสระทั้ง 10 ตัว จะได้ดังต่อไปนี้ ตัวแบผสมกับสระอา เบอา อ่านว่า บา ตัวแบผสมกับสระแอ เบแอ อ่านว่า แบ ตัวแบผสมกับสระโอ เบโอ อ่านว่า โบ ตัวแบผสมกับสระอู เบอู อ่านว่า บู ตัวแบผสมกับสระอึย อ่านว่า บึย เบอึย บึย ตัวแบผสมกับสระอี เบอี บี ตัวแบผสมกับสระเย สังเกตนะคะ สระเย แทนว่าอิเย แต่เวลาเสียงของสระตัวเยเนี่ยคือเย เย เหมือนยึเอ ยึเอ เย แบ เย อ่านว่า เบ เบ ตัวแบผสมกับสระโย สระโย แทนว่าอิโยนะคะ แต่จริงๆแล้วคือโย โย เบ โย อ่านว่า บิโย บิโย ตัวแบผสมกับสระยู สระยู เสียงของเขาคือยูนะคะ แต่เขียนแทนว่าอิยูนะ แต่จริงๆแล้วคือยู เบยู อ่านว่าบิว บิว ตัวแบผสมกับสระยา สระยาคือออกเสียงว่ายา ยึอายา เบยา อ่านว่าบยา บยา ค่ะ และเมื่อแบอยู่กับสัญลักษณ์กำกับเสียงเบา ออกเสียงเบาเป็นบี บี เมื่อแบอยู่กับสัญลักษณ์กำกับเสียงหนัก ออกเสียงหนักเป็นเบ เบ เรามาทวนกันนะคะ เบอา บา เบแอ แบ เบโอ โบ เบอู บู เบอึย บึย เบอี บี เบเย เบ เบโย บิโย เบยู บิว เบยา บยา บี เบ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากค่ะที่รับชม สวัสดีค่ะ
Привет. Ну скажи хоть слово, молчишь. Но я слышу, как дышишь, и каждый вздох сжимает сердце сильнее. Знаю, я тебя обидел, ответь. Сможешь мне поверить, дать мне руку и быть моею навек, навек. Я готов кричать, прости, ты только скажи. Я готов даже уйти, ты только не молчи. Я обнажил тебе сердце, хотя бы посмотри. Хоть режь его ножом, но только не молчи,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  не молчи. Помню, как встретились взглядом, время застыло над нами, и целый мир жадно ждал нас двоих. Молчал даже шумный город, и ты улыбнулась мне первой, опустив глаза, шепнула мне привет. Скажи хоть слово, ну скажи хоть слово. Я готов кричать, прости, ты только скажи. Я готов даже уйти, ты только не молчи. Я обнажил тебе сердце, хотя бы Посмотри, хоть режь его ножом, но только не молчи, но только не молчи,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  не молчи.